สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นนะครับ มือถือรุ่นใดลดราคาหรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อมือถือ Android รุ่นไหนนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับ หรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนนะครับ รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆนะครับ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นการลดราคาในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ ตัวเครื่องเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี นะครับ มือถือรุ่นนี้ในเรื่องของสเปคใช้งานได้ดีทุกอย่างนะครับ ท่านใดที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิว หรือว่าอยากจะดูพรีวิวหลังการใช้งานนะครับ สามารถกดย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเรานะครับสำหรับตัวเครื่องนั้นก็มีความสวยงามอย่างที่ทุกท่านเห็นเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดด้วยนะครับ ก่อนที่จะไปดูในเรื่องของราคาเดี๋ยวผมขอทบทวนสเปคหรือว่าบอกสเปคนิดนึงนะครับสำหรับท่านไหนที่ไม่ทราบหรือว่าลืมนะครับสำหรับ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มีสเปคเป็นอย่างไร ในเรื่องของหน้าจอนะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดสี่ นิ้วนะครับ จอภาพของเขาเป็นจอแบบ Super AMOLED ยี่สิบสี่ บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full เอช ดี Plus นะครับ กล้องหลังให้มา สาม ตัว ความละเอียดของเลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้องหน้า สามสิบสอง ล้านนะครับ ส่วนชิปการประมวลผลเป็น Samsung Exynos หนึ่งสามแปดศูนย์ Octa Core ความเร็ว สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ Android เป็นเวอร์ชันสิบสาม ครอบทับด้วย One ยู ไอ เวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง หน่วยความจำก็ให้แรมมา แปด นะครับ ROM หรือว่าความจุมีให้เลือก สอง แบบก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบตเตอรี่ให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ประมาณ ยี่สิบห้า วัตต์ สำหรับสีก็มีให้เลือกประมาณ สี่ สีนะครับ มีเป็นสีเขียวนะครับ สีม่วง สีดำ แล้วก็สีขาวนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับสีของเขาก็สวยทุกสีสวยไปคนละแบบนะครับ ชอบสีไหนก็เลือกมาใช้งานกันได้ รุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของมือถือรุ่นนี้ ส่วนในเรื่องของราคานะครับ ก็มีการจัดโปรโมชั่นที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยนำราคาล่าสุดนะครับ มาให้ท่านได้เลือกซื้อกันสำหรับท่านไหนที่อยากจะซื้อในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แบบนี้ เรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปี สองพัน ยี่สิบสาม เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับ ร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน ร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับ ช่วงนี้ Lazada มีการจัดโปรลดราคาส่งท้ายเดือนนะครับ เป็นโปร Payday ลดราคามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ยาวไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ร้านนี้ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็พิเศษตอนนี้มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ ง่ายๆ ถ้าท่านอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ซึ่งถ้าเราสั่งซื้อนะครับ ก็เลือกเป็นเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือนนะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี ความจุมี สอง ความจุนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อร้านที่ สอง สำหรับร้านนี้ขายโดยทางร้าน Last Mobile นะครับ เป็นร้านมือถือของทาง Lazada เองสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี มีทั้งรุ่น แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แล้วก็ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ให้เลือกกันนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยเหมือนกัน จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลดราคาเหลือเพียง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือกทั้งหมดประมาณ สาม สี วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สิบ เดือน ความจุมี สอง ความจุ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องใหม่ประกันศูนย์ไทยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบหก บาทเท่านั้น สำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ความจุมี สอง ความจุ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน เจ็ด วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดในช่วงส่งท้ายปีนะครับ สำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากทางด้านแอป Lazada ชอบร้านไหนก็กดเข้าไปเลือกซื้อ หรือว่าดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนซื้อได้เลยนะครับ ลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ร้านแรกสำหรับร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี เป็นรุ่น แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษตอนนี้นะครับ มีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ด้วย มีทั้งโค้ดลด สองร้อย บาท ลด หกร้อย บาทนะครับ แล้วก็ลดสูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งถ้าท่านอยากจะได้ส่วนลดเพิ่มก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Shopee เช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สาม ปี หรือว่า สามสิบหก งวดนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด บาทต่อเดือนเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด สาม สี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ดูต่อร้านที่ สอง สำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี แรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่ มื่นสองพันสองร้อยหกสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีครบทุกสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายจากแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สามสิบหก เดือนนะครับจัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีให้เลือกครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันแล้วก็มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากทางด้านแอป Shopee นะครับชอบร้านไหนก็กดเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากทั้ง สาม ค่ายมือถือ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับซึ่งก็จะเป็นของค่าย dtac Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ โปรโมชั่นลดราคาพิเศษถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับถ้าย้ายค่ายได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพันห้าร้อย ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทประมาณนี้นะครับสำหรับโปรเน็ตรายเดือนคนที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับหรือเป็นลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน สาม เดือนขึ้นไปซื้อได้ที่ราคา เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันสองร้อย ถ้าเป็นโปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา แปดพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อย นะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนสำหรับ Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จาก dtac นะครับรุ่นนี้เครื่องจะถูกล็อกหากว่าเราค้างชำระค่าบริการรายเดือนกับเขาติดต่อกันเกิน สอง รอบบิลแล้วก็รองรับเฉพาะเครือข่าย dtac เท่านั้นท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับดูต่อกันที่ค่ายที่ สอง ก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี สำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคา แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าย้ายค่ายลดอีก หนึ่งพัน นะครับเหลือ เจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งราคานี้เป็นรุ่นความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับสำหรับสีมีให้เลือก สาม สี ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขานะครับปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตนะครับก็จะเป็นของค่าย True Move H Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี เป็นรุ่น RAM แปด ROM สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีให้เลือก สอง สีนะครับสำหรับโปรเน็ตรายเดือนก็มีให้เลือกหลายแบบ ไปเริ่มต้นดูกันที่แบบแรกนะครับเป็นโปรสำหรับลูกค้าของ True ซื้อได้ที่ราคา แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับเพียงแค่มีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า เท่านั้น โปร แปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทนะครับแล้วก็โปร หกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาท โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าทุกโปรนะครับแล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือน ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา แปดพันแแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทโปรแปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาทนะครับแล้วก็โปรหกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาททุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน สิบสอง เดือนเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคาเท่ากันนะครับ แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วก็สุดท้ายโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อได้ที่ราคาเท่ากัน แปดพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับเมื่อท่านย้ายค่ายมาใช้ True นะครับแล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า มีค่าเน็ตล่วงหน้า หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ บาทโปรแปดเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันห้าร้อยหกสิบสี่ บาทค่าเน็ตล่วงหน้า เก้าร้อยหกสิบสาม บาทนะครับแล้วก็โปรหกเก้าเก้า ซื้อได้ที่ราคา เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า บาทค่าเน็ตล่วงหน้า เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทสัญญาในการใช้งานมี สิบสอง เดือนทุกโปรส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี จากทางด้านค่าย True Move H นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาแล้วก็โปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ห้าสี่ ห้า จี ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะซื้อก็สามารถเลือกซื้อได้เลยนะครับอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษนะครับจากทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ท่านก็สามารถกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตดูราคาแล้วชอบโปรของค่ายมือถือค่ายไหนที่สุดก็ไปซื้อที่ค่ายมือถือค่ายนั้นได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ